พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง สืบทอดหน้าที่โมเสส สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบพระคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ได้รับรู้รับทราบว่าพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ของเรานั้นได้ดูแลเด็กๆในโครงการมากินนอนอยู่ในโบสถ์นี้นะครับจำนวน 60-70 คนและท่านก็ได้ให้ความห่วงใยโทรศัพท์ถามไถ่กันเข้ามาหลายท่านก็ทักไลน์เป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ได้มีการขอที่อยู่ในการจัดส่งเสื้อผ้าหนังสือหนังหาและของกินของใช้เวชภัณฑ์ต่างๆของเล่นมาให้กับเด็กๆในพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรแด่ท่านในความตั้งใจในความห่วงใยที่ท่านมีต่อเด็กๆในโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอพระเจ้าอวยพระพรแด่ท่านสืบไปนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมอ่านเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าบทเรียนหรือบทพิสูจน์ตัวตนของแต่ละคนของผู้คนที่ปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นมีความแตกต่างกันไปตามลำดับหน้าที่ความสำคัญของงานรับใช้นะครับดูอย่างเช่นโมเสสนะครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำที่สำคัญที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลได้บันทึกไว้ว่าโมเสสเนี่ยนะครับเป็นผู้นำที่สำคัญยิ่งเป็นผู้ที่ปลดปล่อยพวกเขาออกมาจากการเป็นทาสและเป็นผู้ที่ได้รับการจัดเตรียมมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่ต้นนะครับแต่น่าเสียดายนะครับคนคนนี้ ทำความผิดพลาดไม่ใช่เป็นความตั้งใจหรือเจตนาที่ทำความบาปความผิดด้วยตัวของเขาเองหรือเพื่อเห็นแก่ตัวนะครับแต่ท่านพลาดไปในการกระทำความผิดในหน้าที่ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเพราะว่าประชาชนเหล่านี้ที่โมเสสนำอยู่นั้นดื้อดึงมีใจมักกบฏและก็ต่อว่าทั้งพระเจ้าต่อว่าทั้งโมเสสและอาโรนในกรณีที่ขาดอาหารบ้างในกรณีที่ต้องเจอโรคระบาดในกรณีที่ต้องอดอดอยากอยากเดินทางไกลขาดน้ำขาดความสะดวกสบายเขาก็จะตำหนิโมเสสผู้รับใช้พระเจ้ารวมทั้งพระเจ้าด้วยตลอดเวลาซึ่งโมเสสก็เป็นมนุษย์เป็นปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งนะครับในเวลาที่กระทำตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำนั้นบางทีก็ทำไปด้วยอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธประชาชนเหล่านั้นโมเสสไม่ได้ทำความบาปเพราะว่าไปขโมยหรือว่าอยากจะยักยอกอะไรมาเป็นของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าโมเสสนั้นไม่ได้ให้เกียรติกับพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่าทั้งสองคนทั้งโมเสสและอาโรนนั้นกบฏต่อถ้อยคำของพระเจ้าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดารศิลป์ในเรื่องน้ำที่เมรีบานะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรุนแรงมากที่โมเสสได้รับการพิพากษาตัดสินจากพระเจ้าว่าเป็นผู้กบฏต่อพระเจ้าในเรื่องการที่ท่านแทนที่จะเอาไม้เท้านั้นและใช้สิทธิ์ของพระเจ้าใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าสั่งน้ำให้ออกมาจากหินแต่โมเสสก็ได้ใช้ไม้เท้าในการไปตีหินไปฟาดหินจนหินนั้นมีน้ำออกมาซึ่งอาจจะทำด้วยอารมณ์ความโมโหคนเหล่านี้นะครับไม่ได้โกงไม่ได้อะไรไม่ได้หวังที่จะยักยอกสิ่งใดแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่เป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจเราคิดว่ามันไม่น่าจะผิดมากขนาดนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายก็ได้เราไม่สามารถที่จะใช้ กฎเกณฑ์หรือวิสัยทัศน์สายตาของมนุษย์ในการตัดสินว่าผิดถูกบาปหรือไม่บาปดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแสวงหาการกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เป็นตามอธิปไตยขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการตัดสินเหมือนชีวิตของโมเสสพระเจ้าตัดสินให้ท่านหมดโอกาสในการที่จะนำประชากรของพระเจ้าข้ามไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาก็มีโอกาสแค่ขึ้นไปบนภูเขา มองเห็นแผ่นดินนั้นแล้วก็จบสิ้นชีวิตลงเท่านั้นเองนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนเป็นข้อคิดที่เราจะได้รับจากพระคำของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับในมุมมองความผิดของโมเสสและในการที่โมเสสถูกตัดสินถูกพิพากษาจากพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 27 ข้อ 12 ถึงข้อ 23 นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 27 ข้อ 12 ถึงข้อ 23 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โมเสสแต่งตั้งโยชูวาเป็นผู้รับหน้าที่แทน พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมนี้ และมองดูแผ่นดินซึ่งเรามอบให้แก่คนอิสราเอล และเมื่อเจ้าได้เห็นแล้ว เจ้าจะถูกรวบไปอยู่กับประชาชนของเจ้า อย่างอาโรนพี่ชายของเจ้า ได้ถูกรวบไปนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งสองกบฏต่อถ้อยคำของเราในถิ่นทุรกันดารศิลระหว่างที่ชุมนุมชนได้โต้แย้งขึ้น เจ้ามิได้ยกย่องเราต่อหน้าเขาทั้งหลายที่น้ำนั้น นี่คือน้ำเมรีบาแห่งคาเดชในถิ่นทุรกันดารศิล โมเสสกราบทูลพระเจ้าว่า ขอพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ทั้งปวง ทรงแต่งตั้งชายผู้หนึ่งไว้เหนือชุมนุมชนนี้ ผู้ซึ่งจะเข้านอกออกในต่อหน้าเขา ผู้ซึ่งจะนำเขาเข้าออกเพื่อว่าชุมนุมชนของพระเจ้า จะมิได้เหมือนกับฝูงแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงนำโยชูวาบุตรนูนผู้มีพระวิญญาณอยู่ภายในเขามา จงเอามือของเจ้าวางบนเขา ตั้งเขาไว้ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิต และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด แล้วเจ้าจงกำชับเขาต่อหน้าชุมนุมชน เจ้าจงให้เกียรติยศอย่างของเจ้าแก่เขา เพื่อให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเชื่อฟังเขา และเขาจะยืนอยู่ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิต ผู้ซึ่งจะทูลถามเพื่อเขา ตามหลักตัดสินของอูริมต่อพระเจ้า และคนทั้งปวงจะออกไปและเข้ามาตามคำของปุโรหิตทั้งเจ้ากับคนทั้งปวงในอิสราเอลนั้น คือชุมนุมชนทั้งหมด และโมเสสกระทำตามที่พระเจ้าทรงบัญชาท่าน ท่านจึงนำโยชูวาให้มายืนต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิต และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด และท่านเอามือวางบนโยชูวาและกำชับเขา ตามที่พระเจ้าตรัสสั่งทางโมเสส จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 27 ข้อ 12 ถึงข้อ 23 คุณผู้ฟังครับในพระธรรมตอนนี้นะครับ เราเห็นว่าพระเจ้าได้ตรัสสั่งโมเสสให้ขึ้นไปบนภูเขาอาบาริม เราเชื่อกันว่าอาบาริมนั้นเป็นเทือกเขาในโมอับ ซึ่งประกอบด้วยภูเขาเนโบและภูเขาปิสกา หลายท่านคิดว่าพระเจ้าตรัสสั่งโมเสสให้ขึ้นไปบนภูเขาอันสุดท้ายนี้เพราะความสูงของมันและความสามารถที่จะได้มองเห็นแผ่นดินนั้นจากที่นั่น โมเสสจึงจะถูกรวบไปอยู่กับประชาชนของเขาเหมือนกับในกรณีของอาโรนพี่ชายของเขานะครับ พระเจ้าทรงเตือนให้โมเสสระลึกว่าเขาได้กบฏที่น้ำแห่งเมรีบาในถิ่นทุรกันดารศิลดังที่เราได้อ่านผ่านไปในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 20 นะครับ การกระทำและความบาปของเรามีผลที่ตามมาจริงๆนะครับ และนอกจากนี้ผู้ใดได้รับฝากไว้มากก็จะทรงเรียกเอาจากผู้นั้นมาก ในฐานะผู้นำของพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกเอาจากโมเสสมากจริงๆน่าเสียดายและน่าเศร้าใจนะครับที่เขาไม่ผ่านบททดสอบของตัวเขาเอง ดังนั้นเราเห็นว่าโมเสสได้ขอร้ององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทรงแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ เพื่อจะมานำประชากรของพระองค์นะครับ ซึ่งในที่นี้น่าสนใจตรงที่โมเสสเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าทรงเป็นพระเจ้าแห่งจิตวิญญาณของมนุษย์ทั้งปวงนะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงตรัสสั่งโมเสสว่า ให้นำโยชูวาบุตรชายของนูนผู้มีพระวิญญาณอยู่ภายในตัวเขามา จงเอามือของเจ้าวางบนเขา วลีที่กล่าวว่า โยชูวามีพระวิญญาณนั้น อาจจะหมายถึงการที่พระเจ้าได้ใส่พระวิญญาณของพระองค์บนตัวเขาสำหรับการเป็นผู้นำนะครับ เราไม่ควรที่จะสับสนเรื่องนี้กับความหมายในพระคัมภีร์ใหม่ เรื่องการทรงสถิตอยู่ภายในตัวของผู้เชื่อโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ โมเสสจะต้องวางมือบนโยชูวา ซึ่งเป็นการกำหนดตัวเลือกผู้นำของพระเจ้าในเรื่องนี้ ซึ่งอาจจะสื่อถึงการถ่ายโอนผ้าคลุมแห่งการเป็นผู้นำจากโมเสสต่อไปยังโยชูวาท่ามกลางประชาชนนะครับ การกำชับนี้หมายถึงการมอบหมายหน้าที่ให้แก่โยชูวา ซึ่งนี่จะต้องถูกกระทำในสายตาของชุมนุมชนนั้น ขณะที่โมเสสถ่ายโอนเกียรติบางส่วนของตนให้แก่โยชูวาอย่างเป็นทางการและปรากฏแก่สายตาของที่ชุมนุมชนนะครับ พิธีการที่กระทำต่อหน้าประชาชนนี้ จะแสดงให้ชนชาติอิสราเอลได้เห็นชัดเจนถึงตัวเลือกของพระเจ้าเพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้เชื่อฟังคนที่พระเจ้าทรงเลือกและผู้นำคนใหม่เมื่อถึงเวลานั้นนะครับ และโยชูวานั้นได้รับคำสั่งเพิ่มเติมเอาไว้ว่า เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วเขาต้องมาหาเอเลอาซาปุโรหิต ผู้ซึ่งจะทูลถามเพื่อเขา ตามหลักตัดสินของอูริมต่อพระพักตร์พระเยโฮวา นั่นก็คือในการตัดสินใจเรื่องยากๆซึ่งจะต้องขอคำปรึกษาจากพระเจ้า โยชูวาจะต้องไปหาเอเลอาซามหาปุโรหิตคนใหม่ เพื่อรับคำชี้แนะจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางก้อนหินอูริมและทูมิมในเอโฟดของเอเลอาซา และนอกจากนี้โยชูวายังได้รับสิทธิอำนาจเด็ดขาดเหนือชนชาติอิสราเอลด้วยนะครับ และคนทั้งปวงจะออกไปและจะเข้ามาตามคำสั่งของเขา ทั้งตัวเขากับคนทั้งปวงในอิสราเอลนั้นก็คือชุมนุมชนทั้งหมดนั่นเองนะครับ โมเสสจึงกระทำตามที่พระเจ้าได้รับสั่งเกี่ยวกับโยชูวา เขาได้วางมือบนโยชูวาต่อหน้าประชาชน และให้คำกำชับหรืออาจจะเป็นการมอบหมายหน้าที่นะครับแก่โยชูวาต่อหน้าชนชาติอิสราเอลที่มาชุมนุมกัน และให้เขายืนอยู่ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิตและชุมนุมชนทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 27 ข้อ 12 ถึงข้อ 23 มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า โมเสสก็เหมือนผู้นำหลายคนที่มองไปไกลเกินกว่าที่ตนจะสามารถนำชนชาติอิสราเอลไปได้ ความผิดพลาดที่ผ่านมาเป็นข้อจำกัด ไม่ให้โมเสสได้นำชนชาติอิสราเอลไปต่ออย่างที่เขาอยากจะทำ โมเสสยอมรับและยอมจำนน จึงมุ่งวางแผนสำหรับผู้สืบทอด เราหลายคนไม่อาจจะมองไปได้ไกลกว่าวาระของเรา แต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะพัฒนาผู้อื่นให้เป็นผู้สืบทอดของตน โยชูวาซึ่งเป็นผู้สืบทอดของโมเสส เคยทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้ของโมเสสตั้งแต่หนุ่มๆและเป็นผู้ที่มีพระวิญญาณอยู่ในเขา ซึ่งคำนี้อาจจะตีความได้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้า ทรงสถิตอยู่บนเขาอย่างเห็นได้ชัด หรือเขาเป็นคนฝ่ายวิญญาณหรือเขามีจิตวิญญาณในการเป็นผู้นำแต่ไม่ว่าจะหมายความว่าอย่างไรนะครับ การแต่งตั้งโยชูวาก็เป็นการยืนยันในคุณสมบัติที่เห็นชัดเจนอยู่แล้วในตัวเขานะครับ โมเสสเกรงว่าชนชาติอิสราเอลจะเป็นดุจฝูงแกะที่ปราศจากผู้เลี้ยง วลีนี้ได้มีการกล่าวถึงในพระธรรมมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 36 และพระธรรมมาระโกบทที่ 6 ข้อ 34 นะครับ ที่พระเยซูทอดพระเนตรเห็นฝูงชนถูกรังควาน จึงทรงจัดเตรียมสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องมีนะครับ ซึ่งเชื่อว่ามัทธิวและมาระโกนั้นน่าจะตั้งใจสื่อว่าพระเยซูหรือเยชูวาพระองค์นี้ จะทรงนำเราออกจากถิ่นทุรกันดารในแบบที่โมเสสไม่อาจจะทำได้ ซึ่งการนำของโมเสสนั้นหมายถึงการปกครองด้วยกฎบัญญัตินะครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้มองว่าตัวคุณเป็นผู้นำแต่ว่าเราทุกคนนั้นมีโอกาสลงทุนในชีวิตของคนอื่นให้สืบทอดการงานของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบหมายให้ทำต่อจากเราไป พระเจ้ากำลังทรงเรียกคุณให้ตั้งใจพัฒนาชีวิตของใครสักคนหนึ่งอยู่หรือไม่ในตอนนี้ ขอให้คุณมองหาคนคนนั้นที่คุณจะได้สร้างเขาเพื่อเขาจะมีโอกาสเป็นผู้ที่รับหน้าที่สืบทอดแทนคุณในวาระที่เหมาะสมขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จัดเตรียมเอาไว้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทาง พาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทาง พาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง เรานำเราบนถนนในถิ่นสุดกันดาร และเราจะเจอธารน้ำในทะเลทราย สรรพสิ่งจะล่วงไป แต่คงไว้พระคำพระองค์ และโปรดทรงทำสิ่งใหม่เพื่อเราวันนี้ พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทาง พาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรัก สำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง พระองค์นำเราบนถนนในถิ่นสุดกันดาร และเราจะเจอธารน้ำในทะเลทราย สรรพสิ่งจะล่วงไป แต่คงไว้พระคำพระองค์ และโปรดทรงทำสิ่งใหม่เพื่อเราวันนี้ พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทาง พาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง